ถ้าชอบคนดี เชิญ เชิญไปนะ แต่ถ้าชอบคนขาดอุ่น คนบา จอด มึงจอดเลย พันเนียนตรงกู <laughs> จอดตา เอาไปไหนอะ ไปหาคนดีๆ คนสวยๆหืม แหมเลยนะ เจ้าพระคุณเออก็ให้คนช่วยช่วยถุมไม่ให้เปรตที่เถิดอืม กับคนเบลอๆเหมือนเราเหรอไม่เอานะ ถ้าใครชอบเราอะนะ เราเน้นแบบเฮฮาบาและกะคาดอุ่นเออ ไม่เน้นในเรื่องที่มันเรียมเรียมสักเท่าใดหรอกอีมีมั่งไม่นะ คนที่ชอบคนแบบเราอัน ไอ้ไรนามมึงวะ ไรอะ พี่ชง เออ กูดูแล้วฮันแหละไอ้ฮันมันพัวไอ้นี่เขาอีห้ากิ๊ก ใส่อะกูเก๋แล้วใส่เออขันพัวไม่สนใจอะไว้ในไหนก็ร้อยได้ <laughs> เออแล้วขันพัวมันปรำแต่เรื่องเพื่อนเรื่องโม่ยิ่งอื่นนะเราไปแก้มันทำไรล่ะนะเมอแกกับหรือโลเอออย่าปล่อยให้แก้แล้วแก้เลย เหมเลยนะอืม มึงไหวได้นะ เป็นผู้หญิง ต้องรักษาหน้ารักษาตาครอบครัวเออ อีเหมพระ แหมเละพอรักกับแฟนอยู่กับแฟนคนนี้ได้นานโควิดหนึ่งทำมีทำมาทำโมในหัวใจนะ กูก็รู้ว่าเละว่ามันไม่ดีแต่กูก็โยกไว้รุ่นไปผ่านนั้นเละ ไอ้เต้าว่านั่งก๋วยทะเลตา <laughs> ถูกถุมไม้เรือทีนี้กูเล่นตัวก๋วยทะเลนะ วันโกนเมเละมาเตียวเวียนเรียกกูผีครับผีครับอยู่เออมาเรียกกูผีครับผีครับ มันว่ารถมันมันมดยืมตังค์สักยี่สิบโกนหน่อย ไม่เดือดร้อนเหรอไม่มาแล้วเออศาสตร์เราแต่เล็กเราเคยเป็นผู้ยิ่งไส้เปียมึงเข้าใจมะ เออพบคนใจโล่โล่ไม่ได้หนักศึกษาได้ปะเนี่ยเออกูเปย์ <laughs> เปย์จนหมดทีไปเป็นรายๆอ่ะซึ่งกูก็เคย เลยเลิกว่าพ่อพ่อสักทีนะเลิกเป็นคนเจ้าชู้เลว ใส่มึงวะ มึงย้ำแต่เรื่องกูเก๋อะไรนะ มึงผันปรือสักทีนี่กับเรื่องอายุกูวะ แกเหรอมันเฉยไงมึงเข้าใจไหมมึงเล่ตห้าสิบเก้าหรอกูยังแต่งตัวแบบเล่ดูดีอยู่เลยมึงเล่นะนี่ผิวพรรณกูใช้ครีมมดเป็นปองปองอ่ะโอ้กูซื้อมาไว้ลาวซ้ำสี่ตีบอ่ะ หน่อไม้ <laughs> เออกูชอบกินกูไว้แกงกับวัวปลาอีเปรต กูซื้อครีมเออ มึงเข้าใจไหม คนเหมือนเราอะแก่แล้วอะแต่ก็ต้องสวยนะ <laughs>